เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 12 นะคะ ข้อที่ 5 จะเป็นคลิปวิดีโอที่ต่อจากคลิปข้างต้นนะคะเด็กๆจะต้องไปทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 ก่อน ถึงจะทำข้อ 5 กับข้อ 8 ได้ เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 5 เขาบอกว่า 98 หารด้วย 7 ข้อนี้คุณครูจะทบทวนให้นะคะ ต้นคลิปวิดีโอ เราจะเรียก 98 ว่าตัวตั้งค่ะ และเราจะเรียก 7 ว่าเป็นตัวหารค่ะเด็กๆ เวลาหนูดูสูตรคูณ 98 หารด้วย 7 หนูต้องดูสูตรคูณแม่ 7 ค่ะ อันดับแรกเลยหนูต้องดูหลัก 10 ก่อนของตัวตั้งก็คือเลข 9 7 คูณอะไรได้ 9 ไม่มี มีแต่ 7 คูณ 1 ได้ 7 เติม 1 ข้างบนเลข 9 และเติม 7 ข้างใต้เลข 9 ค่ะ จากนั้นหนูก็ลบกันค่ะเด็กๆ 9 ลบ 7 ได้ 2 ค่ะ 8 ที่เป็นหลักหน่วยนะคะ หนูดึงเขาลงมาด้านล่างค่ะ ทีนี้หนูดูสูตรคูณแม่ 7 เหมือนเดิมค่ะ 7 คูณอะไรได้ 28 7 คูณกับ 4 ได้ 28 หนูเติม 4 ไว้ด้านบนค่ะ เติม 28 ไว้ด้านล่างอีกรอบนึง จากนั้นหนูนำไปลบกันค่ะ 28 ลบ 28 ได้ 0 ค่ะ จบแล้วค่ะ ข้อนี้คำตอบของ 98 หาร 7 จะได้เท่ากับ 14 ค่ะ วิธีการตรวจคำตอบ เราจะต้องนำตัวหาร คูณกับผลลัพธ์ ถ้ามันได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าเด็กๆก็ทำถูกต้องค่ะ ตัวหารของเราก็คือ 7 ผลลัพธ์ของเราก็คือ 14 เรามาลองคูณกันดูนะคะ ครูจะลองทำข้างๆนะคะ 14 คูณ 7 สูตรคูณแม่ 7 7 คูณ 4 ได้ 28 ใส่ 8 ทด 2 7 คูณ 1 เป็น 7 บวกตัวทด 2 เป็น 9 ได้ 98 ค่ะ แสดงว่า 14 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปดูข้อที่ 6 ค่ะ 88 หาร 8 เด็กๆต้องดูสูตรคูณแม่ 8 นั่นเองค่ะ ตัวแรกที่หนูจะต้องดูเหมือนเดิมค่ะ หนูต้องดูหลัก10ก่อนอันดับแรกนะ การหารเราจะหารจากหลักที่อยู่หน้าสุดนะคะ ก็คือหลัก10ก่อนเนาะดูสูตรคูณแม่8ค่ะ 8 คูณอะไรได้ 8 ง่ายมากข้อนี้ 8 คูณ 1 ได้ 8เรานำไปลบกัน 8 ลบ 8 ได้ 0 ค่ะ ต่อไป 8 ตัวที่อยู่ข้างหลังเป็นหลักหน่วย ดึงเขาลงมาด้านล่างค่ะ จากนั้นหนูดูสูตรคูณแม่ 8 อีกค่ะ 8 คูณอะไรได้ 8 8 ก็คูณกับ 1 เหมือนเดิม ได้ 8 หนูก็เติม 8 ข้างล่างอีก 1 รอบ จากนั้นก็นำไปลบกัน 8 ลบ 8 ก็ได้ 0 เสร็จแล้วค่ะ คำตอบข้อนี้ ได้ 11 88 หาร 8 คำตอบคือ 11 วิธีการตรวจคำตอบเหมือนเดิม เอาตัวหารก็คือ 8 คูณผลลัพธ์ก็คือ 11 ถ้าได้เท่ากับ 88 คือเราถูกต้อง ตั้งข้างๆ 11 คูณ 8 8 คูณ 1 ได้ 8 8 คูณ 1 ก็ได้ 8 มันเป็น 88 จริงๆด้วย แสดงว่าเด็กๆก็คูณถูกต้องนั่นเองข้อนี้คุณครูจะบอกนะคะ การที่เราลบกันแล้วมันได้ 0 มันก็คือเศษ 0 นั่นแหละ แต่ในทางคณิตศาสตร์เขาจะไม่นิยมเขียนเศษ 0 โอเคไหมคะเด็กๆไปดูข้อที่ 7 ค่ะ ข้อนี้ 84 หารด้วย 3 อันดับแรกหนูต้องท่องสูตรคูณแม่ 3 ให้ขึ้นใจ และตัวตั้งของหนูน่ะ หนูจะต้องดูจากหลัก 10 ก่อน ดูสูตรคูณแม่ 3 3 คูณอะไรได้ 8 ไม่มี มีแต่ 3 คูณกับ 2 ได้ 6 เติม 2 ไว้ข้างบนเลข 8 ก็คือเติม 2 ไว้หลัก 10 ต่อไปเติม 6 ไว้ข้างใต้เลข 8 จากนั้นนำ 8 ไปลบกับ 6 จะได้เท่ากับ 2 เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ 4 ในหลักหน่วย หนูดึงเขาลงมาข้างล่าง ทีนี้เด็กๆดูสูตรคูณแม่ 3 เหมือนเดิม 3 คูณกับอะไรได้ 24 3 คูณกับ 8 ได้ 24 หนูเติม 8 ไว้ด้านบนเลข 4 แล้วก็เขียนผลลัพธ์ 24 ข้างล่างอีก 1 รอบ จากนั้นนำไปลบกันค่ะ 24 ลบ 24 ได้ 0 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับข้อนี้เด็กๆก็จะได้คำตอบแล้วว่า 84 หารด้วย 3 เท่ากับ 28 ค่ะ เวลาเด็กๆตรวจคำตอบนะคะ หนูจะต้องนำตัวหารก็คือ 3 คูณกับผลลัพธ์ก็คือ 28 3 คูณ 28 ตั้งไว้ข้างๆค่ะเด็กๆ เราจะมาดูว่าข้อนี้เราทำถูกไหม สูตรคูณแม่ 3 ค่ะ 3 คูณ 8 ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 3 คูณ 2 ได้ 6 บวกตัวทด 2 เป็น 8 ได้ 84 ตรงกับตัวตั้งแสดงว่าข้อนี้ 28 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 8 ค่ะเด็กๆ 94 หาร 2 อันดับแรกเด็กๆต้องท่องสูตรคูณแม่ 2 ให้ขึ้นใจ ทีนี้เวลาเด็กๆจะหารเหมือนเดิม หนูต้องหารจากหลัก 10 ก่อนก็คือ 9 ดูสูตรคูณแม่ 2 2 คูณอะไรได้ 9 ไม่มี มีแต่ 2 คูณกับ 4 ได้ 8 เติม 4 ไว้ข้างบนผลลัพธ์ตรงหลัก 10 8 ไว้ข้างล่างเลข 9 จากนั้นนำ 9 ลบกับ 8 จะได้เท่ากับ 1 ค่ะ 4 ที่เป็นหลักหน่วยดึงลงมาข้างล่าง จากนั้นดูสูตรคูณแม่ 2 2 คูณอะไรได้ 14 2 คูณ 7 ได้ 14 เติม 7 ไว้ด้านบน เติม 14 ไว้ด้านล่างอีก 1 รอบ จากนั้นลบกันค่ะ จะเท่ากับ 0 จบแล้วค่ะ คำตอบข้อนี้ หนูจะได้คำตอบว่า 94 หารด้วย 2 จะเท่ากับ 47 ค่ะ เวลาเด็กๆตรวจคำตอบเหมือนเดิมค่ะ นำตัวหารก็คือ 2 คูณกับ 47 ค่ะ สูตรคูณแม่ 2 2 คูณ 7 ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 2 คูณ 4 ได้ 8 บวกตัวทด 1 ได้ 9 ได้ 94 ตรงกับตัวตั้ง แสดงว่า 47 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเฉลยหน้าที่ 12 ค่ะ